สิ่งต่างๆที่มีประโยชน์ต่อการเตรียมตัวออกไปสหกิจและเตรียมตัวออกไปสู่โลกของภาคอุตสาหกรรม เราก็จะเชิญวิทยากร เชิญตัวจริงจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆ มาให้ความรู้และมาแชร์ประสบการณ์ให้นักศึกษาค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราแบ่งออกเป็นสอง section section แรกเนี่ยเราจะให้พี่ๆจากชมรมต่างๆของคณะนะคะ มาอธิบายแนะนำชมรมให้กับน้องๆ ส่วน section ที่สองนะคะก็จะเป็นสอนเด็กๆใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า LinkedIn ซึ่ง LinkedIn ตัวนี้ค่ะมันจะมีประโยชน์สำหรับเด็กๆมากก็คือเขาสามารถเตรียมความพร้อมโดยการสร้างโปรไฟล์เก็บประสบการณ์ใส่ประวัติใส่ผลงานลงในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วสามารถ connect กับคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันทำงานในส่วนคล้ายๆกันหรือแม้กระทั่งเขาสามารถหางานได้จากแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ใหม่ๆเยอะเลยครับ สามารถนำนำการเอา LinkedIn นะครับไปสามารถหางานในอนาคตได้ แล้วก็หางานและหา connection กับสิ่งที่เราชอบในอนาคตได้ด้วยครับ
สามารถสร้างโปรไฟล์ไปใช้ในสร้างอาชีพได้สมัครงานได้ในอนาคตค่ะ